สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ในช่องน้องสุขสาวลาวใต้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวสุขสิมาเตรียมโตวสาวสุขสิไปดองเนาะพี่น้องสิไปดองกับเอื้อยน้อยเอื้อยน้อยนะชวนไปดองมื้อนี้นะแต่ว่าฝนน่ะสิตกห้ามแล้วพี่น้องสาวสุขสิมาเตรียมโตวไปงานดองเนาะพี่น้อง หลังจากที่ไปลงคลิปหนึ่งมื้อเนาะเมื่อวานนี้นะบ่ได้มีคลิปลงพี่น้อง อัดกล้องหน้าเนาะเสียงบ่ดังปานใดพี่น้อง กล้องหน้าเสียงมันจะไม่ดังนะคะท่านผู้ชม แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาแต่งหน้าโชว์นะคะ เราจะมาเปิดคลิปซื่อๆแต่ว่าเราก็สิไปพ้อกันอยู่ในงานพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้สาวสุขสิมาใส่หน้ากาก <laughs> เฮ็ดคือแต่งหน้าเป็น <laughs> ไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมที่จริงแล้วฉันแต่งหน้าไม่เป็น ฉันก็แค่ทำความสะอาดหน้า <laughs> พูดไทยแล้วหนึ่ง จักเป็นหยังเนาะเวลาถ่ายคลิปนะมักเว้าไทยปนนะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าความชินเคยของเรานะแบบเรามักเว้าไทยปน มันเป็นลักษณะ <laughs> อะไรวะ <laughs> มื้อนี้เราก็สิไปกับพี่สาวของเรานะคะ ก็คือเอื้อยน้อย <laughs> ก็คือเอื้อยน้อยนั่นเอง เอื้อยน้อยจะพาเราไปนะฮะ แล้วชวนเราอ๋ออะไรนี่ <laughs> แต่งหน้าเล่นๆพี่น้องเฮ็ดคือแต่งหน้าเป็นที่จริงแล้วบ่เป็น เราจะมาเตรียมตัวใส่หน้ากากนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้สาวสุขสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ดองนะพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงนะคะบ่ได้ไปดองโดนนะเดี๋ยวน้องก็มาชวนไปเนาะ ไปเป็นหมู่แล้วนะถือซองพี่น้องแล้วได้ซองแล้วก็มาชวนเราไป เราบ่มีหมู่ไปเนาะทุกคน แต่ว่าเราก็แบบสนิทกันอยู่แล้วนะทุกคน ไปไหนไปกันหั้นนะ
สิวขึ้นเนาะบ่ได้เคยมาแต่งหน้าออกกล้องที่จะเทื่อพี่น้องแต่งหน้าบ่เป็นเนาะมั่วๆแค่มีกันแดดแล้วก็รอดนะฮะท่านผู้ชม ว้าวเพลงญี่ปุ่นอ่ะยอมแพ้ต่อการแต่งหน้านะฮะเราแต่งหน้าไม่เป็นทาเลยก็บ่ถึงกับว่าสิบ่ได้พอดีเนาะก็เลยทากันแดดซื่อๆเนาะอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าเราไปพ้อกันอยู่ในงานเนาะเราสิแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวทุกคนสิรู้ว่าเราแต่งหน้าบ่เป็น
นี่ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็แต่งหน้าเฮากลายเป็นคนแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> ทุกคนมาฮอดดองแล้วมื้อนี้เฮามากับเอื้อยน้อยเนาะทุกคน
สบายดี
เอื้อยน้อยคืองามแท้เนาะมื้อนี้
ส่วนสิแต่งได้2 ชั่วโมง
<laughs> 2 ชั่วโมงไปทุกคนเฮาสิเข้าไปในงานเนาะ
มื้อนี้แต่งตัวแบบผู้ดีหน่อยๆหนึง
<laughs> ผู้ดีแต่ละมื้อเลว <laughs>
เลวร้ายมากแบบสภาพเลวร้ายมากนะ
เออ เด้ไม่ใช่แหละไม่ใช่ดวง นี่ <laughs>
จังสันนอแต่ขอมอบพิธีทั้งพยาบาลเฮาเนาะบัดนี้เนาะ
นี่ทุกคนเราก็มาฮอดในงานเรียบร้อยเนาะตอนนี้
เชิญ
นะฮะ
กินบ่ได้นะฮะ ข่อยกินบ่ได้เออเจ๊
ฮัลโหล
นี่อีนี่กินได้ข่อยกินบ่ได้
ขออนุญาตเนาะ
ทุกคนเอาถือกล่อง
เอาเราเรือเอาเบียร์แจ้งแล้ววะ
เอามาถือเบิ่งนี่มาถือเบิ่งนี่
เจ้าในนามต่างหน้าอำนาจการปกครอง
จังได้ก็ได้
ขอแสดงความนับถือฮักแพง
จังได้ก็ได้
มายังเจ้าผู้เบื้องตาทั้งสองฝ่าย
ข่อยอันกินบ่ได้เออพอดีเลยสุกฮับเพื่อเอื้อยเลย
พร้อมด้วยญาติพี่น้อง เข้ามาร่วมในงาน สิริมงคล
เพิ่นก็สิแบบว่ามีแบบยินเบียร์ยินเหล้าให้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลนะ
ผูกคอต่อแขน ให้ลูกให้หลาน ข้าพเจ้าก็สิอ่านบทบันทึก
สาวสุกเฮาสิฮับเบิดสองเนาะเพราะว่าสาวน้อยกินบ่ได้เนาะเจ็บกระเพาะ
ในการแต่งรอง
ตอนแรกก็ท้องแล้วบ่ได้
ฮับเพื่อเอื้อยแน่เฮ็ดเพื่อเอื้อยแน่
สาธารณรัฐประชาธิปไตย
เป็นหยัง
สันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพพัฒนาถาวร
ฮักเอื้อยก็ต้องเฮ็ดเพื่อเอื้อยตัว
มึงเนี่ย
เออ
แขวงจำปาสักเมืองชนะสมบูรณ์
เบิ่งผู้สาวพี่น้องผู้สาวหยินเบียร์เฮาก็งามงามผู้สาวหัดซองนี่คืองามแท้ๆเนาะ
บ้านพัฒนานาขาม ได้ยังยืนแต่งรองเลขที่154 นบ
สู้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 
ที่ในวันที่22 เดือน5 2020
อีกจอกหนึ่ง เอาอีกจอกหนึ่งเป็นสิริมงคลจะได้สนะ
อิงใส่กฎหมายว่าด้วยครอบครัว ฉบับเลขที่ 05
เอา ตามก็ละโลดหันตามกินรถเอ้ยแจ้งเจ้าฮะ
สพ กชลงวันที่26กรกฎาคม
พอสิกินอยู่นี่แล้วฉัน
ก็ไปนั่งหันเออข่อยสิไปนั่งหันได้แป๊บหนึง
2008 อิงใส่ความมักฮักของคู่บ่าวสาว
สิเมื่อแล้วบ่เฮ้ย
อิงใส่บทบันทึกสู่ขอเลขที่
ปาดนี่เด้เสี่ยวข่อยถ่าย YouTube ตัวสมัครงานจะมากับไผ
54 ลงวันที่ 21เดือน 6
มาผู้เดียว
นี่เสี่ยวหน่อยข่อยพี่น้องงามงามอาจารย์หน่อยเออ
2021 เวลา 9:00 9:30 นาที
ลูกศิษย์กับอาจารย์เพิ่นมาพอกันพี่น้อง
อยู่ที่เฮือนพ่อรัตตี แม่ตาย ซึ่งเป็นพ่อแม่
ประเภทนี้สาวดาวก็สิประมาณนี้เนาะ
ของเจ้าสาวอยู่หน่วย
ลูกศิษย์กับอาจารย์เขาจะมาพอกันไปเหรอ
04 บ้านพัฒนานาขามเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก ได้มีผู้ได้มีพิธีสู่ขอ
ขอบใจขอบใจไปไปพี่ละเขาไปไหนก่อนบอก
บ่าวสาวเอากันเป็นผัวและเมีย ตามฮีตคองประเพณีระหว่างท้าว
สุ ลามาพี่ไปผม
บุญยรัตน์ และนาง
ไปหาไอเดอยู่ผู้
นั่งไพดิน อายุ26 ปีอาชีพ กรรมกร อยู่บ้านนั้น
คนมาน้องเคยบ่นี่
บางยอเมืองปากเซ่แขวงจำปาสัก
สมาลาพี่ดึกแท้
ได้แต่งรอง
ไปยัง
กับ นางไพดินเนาะ
หอนแห้ง
พิมพิสารอายุ25 ปีอาชีพกรรมกรอยู่บ้านนาคามเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก ฝ่ายชายประกอบมี ทาน
เราต้องกินข้าวกันทุกคน
บุญแย้ม บุญแย้ม พันธุภา เป็น พ่อ ของ นางขวัญใจ
ไปอยู่พี่ไปอยู่พี่มันมาแล้ว เพราะว่าเฮามาซา
เฮามาซาแม่นเฮามานี่ก็จักโมงเฮามาฮอดพอดี9โมงกับ10 10โมง เฮาก็สิมากินข้าวเช้า เดี๋ยวน้อยกินยังตีนไก่
ย่ำย่ำพี่น้องย่ำย่ำตีนไก่
เฮามาซาของกินก็เริ่มเบิด
แซวไหมแดงขวัญ จอมแพงให้เจ้ามาเทียมคู่ขวัญเจ้าอยู่ฝากฟ้าแลนไกล ขอให้มาสา
โอ้ปะนี่
นี้วันนี้ให้เจ้ามาสาเกิดเจ้าทัดดอกบัวพัน ให้เจ้ามา
ของกินก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
แม่เจ้า
กินน้อยๆกินเดี๋ยวน้อยว่าถ้าได้กินข้าวเช้า
ดอกไม้ ของเกศสวยด้วย
ตอนนี้เพิ่นยังผูกแขนนะทุกคน
สงใส่สอง
เพิ่นเขาเพิ่นน่ะนะเขาพิธีสู่ขวัญ
ข้อง
อยู่ทางในเนาะ
วัน
แต่ว่าเราบ่ได้เขาไปถ่าย
ค่อยเบิ่งหน้าเพิ่นซาเจ้า ใจกวางสู่พายให้เจ้ามาเสวยง่ายถ้าควรแต่งไม่หมอบอก
มาซาก็เลยบ่มีบอลนั่งก็เลยต้องมานั่งนำผู้เฒ่า
เออเฮามาช้าก็เลยบ่มีบ่อนนั่งเนาะทุกคนทางในน่ะเต็มแล้ว
เสือให้ได้มาสืบเสือ พ่อแม่เทเรือนถึงปีเดือน
เนี่ยนี่แหละคนมาช้า กินน้อยกิน
กินแหน่บ่ดีเลยนะ
เออ
เสียงก็สิดังแหน่
เสียงมัน เดี๋ยวน้อยได้สิพาทัวร์
สิพาทั่วงานไป
เบิ่งงานทุกคนอันนั้นคือสิแม่นรถอันนั้นเนาะรถเจ้าบ่าวเนาะ เดี๋ยวน้อยงาม ครับเครื่องเสียงเขาก็มาเครื่องเสียงเขาก็มา
ตามระเบียบก็คือแบบว่าสาวๆเนาะสาวๆแบบหรือว่าผู้บ่าวผู้สาวก็ต้องแบบถ่ายรูปเนาะถ่ายรูป
แม่น อันนี้บ่ถ่ายรูปเขาเจ้าถ่ายรูปนะ
อันนี้คือมองถ่ายรูปแต่แบบว่าคนได้หลาย
เจ้าสาวก็เจ้าบ่าว
เขาสิไปทางไหน
มองหน้าเขาเจ้าเขาบักควันนะทุกคน
มาพี่น่าล่ะมาพี่
อันทุกคนเจ้าบ่าวก็เจ้าสาว นี่วิธีเขาเจ้าเขาพระควรนะทุกคน ประเภทนี้ลาวเนาะประมาณนี้เนาะ เอ้ยน้อยได้สะ
ก่อนยังโดนยังโดน
เอ้ยน้อยให้มาได้สิเขาพระควร ตอนนี้เขาเจ้าผูกแขนเจ้าบ่าวก็เจ้าสาวนะทุกคน เจ้าบ่าวอยู่บ้านได้ก่อนเอ้ยน้อยได้ยินว่าเจ้าบ่าวอยู่บ้านได้ก่อน
ฮะ
เจ้าบ่าว
บางโยอยู่ปากซี
เจ้าบ่าวอยู่ปากเซนะทุกคน
บ้านบางโย
เจ้าสาวหันอยู่บ้านนาคามก็คือบ้านนี่แหละเนาะทุกคน เขาเจ้าแห่เคยมาแต่ปากเซ ข้างนอกเปิดเครื่องเสียงแล้ว พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเขาเจ้าผูกแขนเนาะ
ดินดา ประมาณนี้แหละทุกคน ถ่ายรูปเอ้ยหน่อย
ได้
ข้างในก็เขาเจ้าก็สิผูกแขนแหน่เนาะทุกคน ส่วนเฮาก็กินข้าวแล้วแหละเนาะเอ้ยหน่อยพวกเฮากินข้าวแล้ว ตอนนี้เอ้ยน้อยกับสาวซุกน่ะกินข้าวแล้วเนาะทุกคนก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ จะบ่ได้ยินเสียงสัตว์เนาะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงแล้ว เอ้ยน้อยอยากถ่ายรูปบ่ เจ้าอยากถ่าย
ใช่บ่
จักหน่อยก่อน อันนี้อีหยังก็มาน้ำเคย
มาเคย
อันนี้เป็นแขกมาน้ำเคยเนาะทุกคน เอาไปก่อน อยู่เบื้องไหนอีกก็มีนะทุกคนอยู่เบื้องพูนก็มี ไปยังอะผูกปะ
แบบมาน้ำเคยแบบหลายแห้งมีทั้งอยู่นอกแล้วก็อยู่ในพร้อม
แม่น คนมาน้ำเคยอยู่นี่ก็แม่น
อยู่ข้างในพี่ก็แม่นเคาน์เตอร์ตำบักหุ่งเขาจะก็มี
เออเคยปักเซ่ มาไปมาอันนี้ข้าเจ้าตาบะคุงทุกคน
อันนี้สิเป็น
กินมาเลยหน่อยตาไปกิน
ตามไม่เจ้าไปถือคลิปให้
ไปจะกินวะ
ถือกล่องให้
กินมาละ
เราจะมาตามเจ้าจะมาตาม
ไป ปลาทุก อันนี้ก็จะเป็นหมูเจ้าบ่าวทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในครัว
บรรยากาศ
แม่นบอนที่เขาเจ้าเฮ็ดกินเนาะทุกคน <laughs> คิดสมัครกุ้งว่านะ ผู้สาวบ้านนาคามเนาะทุกคนนะ ผู้สาวหน่อย
แขกแบบแขกร้ายแห้งเนาะแขกก็บ่ร้ายไปได้ดอกแต่ว่าแขกมาเจ้าบ่าวหันได้
ก็เท่านี้แหละ แบบเขาเจ้ามานำเจ้าบ่าวหลายแต่ว่าแขกนะ
ใส่สุดสีขาวจุนพูนบ่แม่นนกกระย่างขาว
สาวสุกนะมาสวยนะทุกคนมา <laughs> สุดที่ขาวสวย
เขาจะก็ตำอยู่เนาะบัดนั้นจังสิมาตำเนาะ
เออ
บ่ได้อยากก็ตำเนาะ
ผู้ใดอยากก็มาตำเนาะทุกคน
บ่ได้อยากตำก็ตำ
ตำมาคุง <laughs> ผู้ใดอยากตำก็ตำ เฮ้ยหน่อยง่ายวิธีมือนี่
อันนี้
คอยได้เป็นคนเฮ็ดผมให้นะ
คือบรรยากาศภายในงานเนาะไอ้ผมนี่ก็น้องสาวเฮ็ดให้
เออ <laughs> ไอ้น้อยเป็นอะนะไอ้น้อยผ้าทั่วมือนี่นะ เครื่องเสียเขาจะเปิดอยู่แบบ
อันนี้ก็คือสิเป็นงานสุดท้ายของเดือนน่ะเนาะเพราะว่า ตามประเพณีแล้วเดือน6 บ้านเฮานี่
เดือนหกเดือนหกมันสิเบิดแต่ซ้ำนี้เนาะ
ก็สิได้ เบิดนั่นน่ะคือสิบ่ได้ขอบ่ได้แต่ง
แม่น เดือน7เดือน8ก็ขอแต่งบ่ได้
ถ้าสิไปแต่งที่นี่ก็เดือนที่ 12
แม่น 10 11 12เนาะ ประเภทนี้ลาวก ປະມານນັ້ນທຸກຄົນ.
ພາໄປຖ່າຍຮູບກ່ອນບໍ່?
ໄປຖ່າຍຮູບກ່ອນເນາະ ໄປ ໃຫ້ເອື້ອຍນ້ອຍໄປຖ່າຍຮູບກ່ອນທຸກຄົນ. ເຮົາຈະ
ນີ້ກຳລັງບັນທຶກ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາອອກມາຈາກງານດອງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາໄປ
ໄປສົ່ງຊອງ
ໄປສົ່ງຊອງ
ໄປບໍ່ດົນ
ໄປສົ່ງຊອງ ໄປບໍ່ດົນເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະໃຫ້ຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ.
ຄັນຊິຢູ່ດົນເຮົາກໍກິນບໍ່ໄດ້ນະ ກິນນ້ຳເກັກຮວຍບໍ່ໄດ້.
ນ້ຳເກັກຮວຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເອື້ອຍນ້ອຍ ແລ້ວກະແບບລາວບໍ່ສະບາຍແດ່ເນາະທຸກຄົນ ໄປສົ່ງຊອງແປັບໜຶ່ງເນາະ ຖ່າຍບັນຍາກາດຜູກແຂນເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເນາະ ແລ້ວກະເຮົາກະໄດ້ອອກມາ ແຕ່ວ່າ
ສຽງມັນກະດັງແດ່ເນາະ.
ສຽງມັນດັງ ເຮົາຖ່າຍຄລິບມັນກະບໍ່ຢາກສະດວກປານໃດ ກະເລີຍໃຫ້ເບິ່ງນິດໜຶ່ງ. ສາວສຸກອອກໄປເນາະ ລືມຣີວິວທາງທຸກຄົນ ລືມເວົ້າເນາະ ບ້ານສາວສຸກຫາ ຫຼັງຈາກຕອນທີ່ຝົນຕົກເນາະ ສາວສຸກເຄີຍຖ່າຍຄລິບກ່ອນທຸກຄົນ ອອກໄປທາງນະເປື້ອນໆ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າເຮັດທາງໃໝ່ທຸກຄົນເບິ່ງ
ຖົມທາງໃໝ່
ບ້ານສາວສຸກໄດ້ທາງໃໝ່ແລ້ວທຸກຄົນ ຖົມ ແຕ່ວ່າມັນກະຊິກຸ້ມຈົນຮອດປີໜ້າເນາະ ເອື້ອຍນ້ອຍ ແບບ
ຕອນນີ້ກໍໄປສະດວກເນາະ ສັງເກດເບິ່ງລົດດັງ ເຮົາກໍໄປສະດວກມາສະດວກ.
ທຸກປີທີ່ແບບນ້ຳຝົນຕົກ ທາງມັນກະເຊາະ ມັນກະເປັນຂຸມເນາະທຸກຄົນ ມັນໄປຍາກ. ໂອ້ຍ ກ່ອນທີ່ເຂົາຊິຖົມທາງນີ້ ຄືວ່າ ໂອ້ ຂຸມໃນທາງ <laughs> ເຂົ້າມາຈົນຕື່ນພຸ້ນແຫຼະ ທາງຢູ່ບ້ານຄີລີເນາະ ແບບມັນ
ແພ້ເຂົາຕັ້ງແຕ່ທາງເຂົ້າບ້ານເນາະ.
ຕອນນີ້ໄລ່ທາງເຂົ້າບ້ານໃໝ່ທຸກຄົນ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ ແຕ່ສາວສຸກຕອນອອກໄປບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເນາະ ກໍເລີຍຂາກັບມາແຕ່ດອງ ກໍເລີຍມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງບັນຍາກາດ.
ນີ້ ອັນນີ້ຫົນທາງອອກໄປສູ່ບ້ານໂຄກເນາະ
ທາງເຂົ້າບ້ານຄີລີ ຈັກຫຼັກເອື້ອຍນ້ອຍ ຕົວນີ້ເຂົ້າ
ຫຼັກໜຶ່ງ
ຫຼັກໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ທາງນອກເຂົ້າຫາບ້ານຄີລີ
ປະມານ 1000 ກິໂລ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຍັງເຮັດຢູ່ບໍ່? ຄືຈັ່ງຍັງເຮັດຢູ່ເນາະ.
ຮະ
ເບົາທາງນະ
ຍັງເຮັດຢູ່ ນີ້ເດ້
ນີ້ເຫັນລົດເຂົາເຈົ້າຂົນດິນພີ່ນ້ອງ
ນີ້ລົດເຂົາເຈົ້າຍັງຂົນດິນຢູ່ ຈ້າງເຂົາເຈົ້າ.
ສາວສຸກດີແລ້ວທຸກຄົນ ໃຜຢາກມາຫຼິ້ນນຳສາວສຸກກໍມາໄດ້ແບບສະດວກສະບາຍເນາະ ຕ້ອງຕົ້ນຂຸມ <laughs> ທຸກຄົນ. ຄັນຊັ້ນນະ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສາວສຸກມາຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ແຕ່ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເນາະ ແລ້ວກໍຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈນ້ອງສຸກສາວລາວໃຕ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.